กดใหม่กดใหม่
โอ้โห จะเล่นอะไรของมันเนี่ย มีปั๊บโมทิสหรือเปล่าไม่ทำไมเป็นเพี้ยนี่ ปรับหัวหน้าใจปั๊บโมทิสอะกีมือไม่
<laughs> เอาละ <laughs> ตัวเกมละ
จริง
ตัวเกมละ
เออ
มาแล้วครับผมก็กลับมาสู่หน้าล็อบบี้นะครับครั้งที่4หรือครั้งที่5ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แค่ นี่ โคตรส่ง ส่งส่งผลจริง ข้างในนี้มีไก่เนี่ย สภาพ กีนี่ ควรเล่นเลยนะพี่เนี่ย ยังจะเล่นอยู่เนาะ โอ้ คนลบทิ้งแล้วเกม
มันม่วนได้จริงม่วนออก
เป็นพื้นที่โทรศัพท์ ลบทิ้งแล้ว
โอ้อ่านมา20 นาทีละเหมือนตานี่น่าจะเป็นตาสุดท้ายละครับต้องเล่นดีๆละตานี่ต้อง แอคโชว์คนดู เวลาเครื่องบินขับทะลุภูเขาอะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เนี่ยความสดจริงเลย เนี่ย
เครื่องบิน
ลูกพวกเขาเป็นก้อนเลยทีนี้ ไม่ของมัน
เครื่องบินขับทะลุภูเขามา โดนไหนดีเนี่ย
โคตรสมจริง โดนไหนก็ได้เนี่ยทุบยานี่เลย
เมาอ่ะโดนที่ซิเซฟดีกว่าไปโดนตำบูบน
มาที่นี่แหละ
เมาอ่ะ
เมื่อกี้ไข่หลงเนี่ย เลี่ยงเขาปอดกันเหมือนกับทีมเดียวเนี่ย
ใช่โอ้ลุงก็เต็มเลย
ลงไปที่อื่นข้างกัน
เมา
เชื่อค่ะเนี่ยเราไปตั้งพูดแล้ว ที่ไหนปะ ลงเรื่อย
ลงหิน ลงหินบ้านป้างอ่ะ
เอามา
บ้านหินเอ้ย เมืองหิน
เนี่ยโคตรเยอะเลยคนตรงเนี้ยลงทำไมเนี่ย
ไม่เห็นมีเลยเขาอ่ะ
เยอะจริงเยอะจริงสองปีสองปี
สองที่เองน้อยเดียว เอ้าหายเฉย
ซื้อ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  ซื้อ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 
ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน
ตามอะไรซื้อเลย
ย้อนเอียกให้ได้โดนตาใหม่ตาละ
มีใครเยอะใครเยอะแล้วมา พวกใจทั้งนั้น ที่ปอดกัน
เฮ้ยเปลี่ยนโอ้เออถูกละ
มันต้องอยู่บนบ้าน ที่หาอยู่นี่แน่นอน
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเฮ้ย
จากการคำนวณแล้วน่าจะนั่งแค่อยู่ด้านบนอยู่ ตอนนี้เราต้องฟาร์มอยู่ด้านล่าง เฮ้ยเจอขาเกาล้านดิ
โหยคีโม่ไอ้เหี้ย
ตั้งตรงนี้สภาพ
เฮ้ย
เจอกระสุนคาบ้านเลย ยาวกัน จริงๆแบบโตมหัวแตกอะล็อกหัวเลย
<laughs> ขอไม่เหรอ
โตมหัวแตกล็อกหัว
ทำไมเสียงค้างไปอันน่ะ
เท่เลยอ๋ออ๋ออย่างนี้เลย อ๋อ
โตหัวแตก
โอ้โป๊เลยเนี่ย
เสียงค้าง <laughs>
เดินทะลุ ยิงโป๊เดินทะลุรั่วมา
เสียง ใช่เหรอหมัวละ
มันยิงโป๊เลยของเท่นะหาหวานเลย ทำไมเล่นเป็นๆอย่าโป๊ย
ใช่เหรอมั่วมั่ว
น้องครับอย่าทำตามไอ้นี่มันโป๊
โอ้ เฉยอะใส่ตูดอะ เฮ้ยไข่มุกชุบกัน
เปล่า
คีมีสไนป์ไหมอะซูมไปไอจะถึงก็ได้นะ
ไม่หรอ ไหน
ลุมมาเนี่ย
ไหน
ฮะเนี่ยเห็นเนาะซูมไปอาจจะเห็นก็ได้นะ
ไหน
ปุ๊แน่มันชุบกันนะเนี่ยมาเห็นกันอะเสียงข่าววะเนี่ย
ไหนป่ะ
โอ้เขาว่ามันงานตาบอดละ
เราต้องปูนนะ
เออ
แมปมาโหลดเลยเกมกาก
เอาละเอาละเอาละ คนไปไหนหมดเนี่ย
ให้ได้กระเป๋ามาคน
เออดีแล้วคนไปไหนหมดไอ้เหี้ยหาเล่นกากาอยู่แม่งเดี๋ยวลงมาตายมาโอ้สภาพ
เฮ้ย ไอ้เอ็มนี่ว่ะ ทิ้งคา ทิ้งคาขวางเลยเนี่ยเล่นอีกที บอกเลย มีใครอยู่ละเฮ้ย เจอตังค์แล้วเขาไปซื้อกระเป๋ากันดี
เนี่ยแล้วชอบทิ้งหาไอ้เหี้ยแล้วหาก็ตายก่อนตลอดเป็นโรคอย่างมูจีเอ็มชอบกันแกล้ง
ไหนก็ล่าใครไหนปะ อยู่บนนี้ ซับสี่คูณล้านซื้อกระเป๋าหก
สี่คูลาน
มีคนอยู่ด้านล่างนี่เดี๋ยวไปไหนแล้ววะ
ใช่ อยู่ต่ำมั้งเนี่ย
ไอ้ปูว่าหายไปดูทรง
โปวาบเฉย เออจริงแต่กี้มันก็หายไปจากหลุมเฉย เนี่ยกระเป๋าก็มันอยู่บนหันเฮาไปได้คือไปเช็คเฮาไปเช็คบ่
โง่จริงเชื่อไม่ได้
เอา บนเนี่ยบนเนี่ย
นี่บอก กูคิดว่าเนี่ยเออ หาความงัดหัวบอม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 เบอร์
แตก มีเฉย
มีพวกปอดอะไรอยู่เนี่ย
<laughs>
เลือดลดเฉยเมื่อกี้แม่งมาสมจริง
โอ้ยโอ้ไม่น่าโดนเลย
โดมฮือมิมเนี่ย
โอ้ยมีเป็นร่อง
มีไปร้อยห้ามี200เลยตอนเนี้ย
เอ้ยเขาไปไหนกันหมดแล้ว
โอเควิ่งอยู่เลือดลดไอ้สภาพ อยู่ในบ้านเนี่ย
โอ้ย
บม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 เฮ้ย ของบ้านนี่โดนฟาร์มเลยอยู่
ห้องบ้านนี่มีประเด็นละ มันน่าจะโหนไปแล้วนะ
เออมันต้องดักสลิงเท่านั้นเนาะ
ถ้ามันก็อยู่หลุมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย
งัดหัว แต่
<laughs> เสียงแต่ละเสียงนี่เป็นพิสดารทั้งนั้นเลยเนาะ
เนี่ยต้องลงไปแบบนี้เลย เออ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 
ลงแบบ คนที่ไม่ค่อยฉลาด
เนี่ยเขาฉลาดเขาลงกัน
โอ้ยเลื่อนรถว่ะไปเล่นไป
ดูดิโอ้ทำเฮียอะไรมันอยู่ตรงนี้
มันเป็นอุโมงค์ไงรู้จักอุโมงค์เหรอ
ไม่สน เนี่ยเออ ขับไปไงฮัลโหลอุโมงค์คง
เออ
มาเหมือนเครื่องบินนั่นแหละ
<laughs> เอออาจจะเป็นไม่ได้ <laughs> ทะลุทะลุภูเขา
ไอ้คิดดูแบบแสงในบ้านเนี่ย อันดูมีคนเปิดไฟอยู่
เอาละเอาละ มันไงแบบต้องทำทุกอย่างเพื่อให้เกมนี่แบบโดนด่า
แล้วมันเรื่องจริงไหมครับคุณโชว์
<laughs> คุณผู้ชมงั้นคุณผู้ชมตบปากเขาเดี๋ยว
นี่แบบแสงที่เรียกว่าโคตรสมจริง เจ็บตาเลย
โอ้ มันกระตุกจัง
มีไฟสักรอเลย เสือกสว่าง
ไม่เมื่อก่อนอันนี้ไง
แต่ให้ผิดหลอดไฟสักเนี่ย สภาพ
เอาไอ้ทีนี่ก็จะหากาเกมนี่ให้ได้เลยเนาะ
มันเรื่องจริงครับไม่ได้ด่า
<laughs> เอาละเอาละเอาไม่ต้องเอาเรื่องจริงมาอ้างเดี๋ยวว่าไอ้เหี้ยเว้ย
เอาก็มันคือเรื่องจริงก็ล่ะ
What the fuck
เป็นคนมาเก็บที่ตัวเองนี่เรื่องจริงนะ ต้องมีไก่ยิงอยู่แถวนี้นะ
เฮ้ยหน้าตั้งหน้าหนึ่งตัวเห็นเนาะเห็นเนาะ
ไก่ไก่
เปิดเลยเปิดเลย
โอ้สโคปล็อกหาเกมกาก
<laughs> ระวังมันสวนระวังมันสวน
เนี่ยอาชาติ
ไปไหนแล้วนะ
วิ่งหมู
มันลบคืนหรือเปล่า
ไม่สวนทันที
สวย
เอ้าแตกอะไรของมัน
บอทหรือเปล่า
ไม่มีคนดีมีคนดูนะ
เออคนเล่นเป็นยังเฮาไงพี่มาเล่นแล้วมันอย่างท่านแดงๆวะ
แล้วไม่ยังกากอะครับ ต้องเล่นนะ
บอมไอ้เหี้ยคนโดนจะเข่าบอมตั้งไอ้วอเขียวหน้าฮะ
ดูคนเยอะหาแน่นอนดูสูงอะ
เฮ้ยมันหายไปโปวาบโปวาบ
ใช่ใช่
มันใจมันนอนอยู่
ที่เขาไปชาร์จแบบตรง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 ๆอ่ะมา
คือแบบมีอ้อมค้อมเลย
ห้องสมัยกันดี
ไปไหนนะฮะจอไอวอลขึ้นนะ
ใครยิง มันมีสักคนเลย ไปยิงขี้มือละ
ไม่มันวิ่งไปหลังฮันแล้วหรือเปล่า
ยิงสักคน หลอนนะ
เฮ้ยจริงมันวิ่งไปแค่ไหนถ้ามาไอวอลมันจะโผล่มาจากไหนอะไรอยู่วิน
เกมบักไง
เกมบักบ้านป้างไอวอลโผล่มาได้ ทีนี้สรรหาอูเนาะ
เอ้ยนั่นไง คนวิ่งมาคนมาเซอร์เซอร์เซอร์งัดหัวหัว
ไหน
เจ็บนักเจ็บนักไอ้หัวเขียวหามกี้นอนสูง
<laughs> ลูกซองมันบัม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 ยังกระโป
อ้าวอ้าว ระเบิดไอซ์
ไปไหนละ
บอกมากระต่าย อยู่ในไอ้วอลเนี่ย
เนี่ย
จอเลยยิ้ม เออ เนี่ย
โคราชอ่ะโอ้สภาพ
ไอ้ยิงมันล่มล่มมาถึงเจ้าละ อัดโจทุกนิด
ลูกซองมันยิงโดนอะเปลี่ยนปืนดีกว่า
เหมือนไปฆ่าใครมาเริ่มเลยมีคนดูสี่คน
เฮ้ยแสดงว่าโหด
หมดเลยสหามีจีโลโลโลทาน
<laughs> กาวลุมมันน่ะเนาะ โอ้ขี้ดีเวง
มีคิดสปูมีแบบกากไม่ได้สมบอก
โอ้ยเปลี่ยนปืนผิด
เขาจะไหน ไปไหนนี่
หัวไปที่ไหนก็ได้ที่เราสามารถชนะได้และได้ที่หนึ่ง
ทำไปทีเดียวเลย
Come and fly with me ห้องเพลงเหรอมันคลิป
โอ้ยโอ้ยเยอะ
ขี้ข้านเอามาใส่เว้ย
ฮะ
ขี้ข้านเอาเพลงมาใส่
โอ้
ห้องเพลงเหรอ <coughs> กฎของคนแพ้
นี่ก็ได้
คือจ้องดูแลตัวเองให้ไว และจ้องห้ามร้องไห้ ตึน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 
เอ
ตึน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  ตึน
อะไร ของซบหรือเฮดฮา
ฮะ เอ้ยซุป กฎของคนแพ้ฮู้จักก่อนนี่โอ้กอสองงูงูเกือบแตกเลย
เฮ้ย สองงู วิ่งหาเฮีย ผมยิงวิ่งโดเฮีย
เฮ้ยมันจะเป็นอย่างเท่าเดิมเลย
เอ็มดีอย่างสักอย่างเลย
พยายามไม่ทักไปทำให้ใจมันเจ็บ อะไร กับระเบิดมันอยู่ในฮันหรือเปล่า แตก
เอา มี AW ตัวนี้เฮ้ยสนใจไหม
พยายามทุกวิธีที่จะทำเธอคืนดี ทำทุกหนทางแต่ก็ไม่มีสักวิธี
เข้าเลยโซนไหมเนี่ย
ทำ เพียงจะรับมา จะทิ้งเธออุ้ยคนครบสิ ไม่เป็นไรไม่ ฉันเข้าใจ ว่าเธอจะเลือกคนที่ชอบหรือว่าคนที่ใช่ แต่สุดท้ายฮะ
โอเค นี่เป็น ยี่ห้อแบบไปเนี่ย
งูเหี้ยอะไร <laughs> จบเลย
วิ่งก็โต้หาคนเลยมา
ไม่เข้าใจเลยจริงๆเธอเป็นหญิงที่ดีที่สุดที่ฉันเคยเจอมา อย่างให้เธอเป็นไมควีน เฮ้ยรถ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้เกือบตาย โอ้ยโอ้ว่าแล้วโดนอ้อม
หาเก็บแล้ว
มอมเส้นขวาเส้นซ้ายเส้นซ้าย
โอ้ยไอ้บอสมีสภาพ
มันมีชอซองนะ
เอายิงโดนได้ไง
โอ้ย
ตัวเองเตะของดีแม่งดูดิ
อะไรเนี่ย
โอ้ จุกจีมัน อะไรของคนเนี่ย โอ้ไอ้ยังฟังเลยดิ
นะครับผมก็ อัดมา33นาทีนะครับขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่จะดราม่านะครับผมไม่ได้เป็นคนริเริ่มนะครับให้ไปดราม่าใส่คุณบอมทางด้านขวาของผมนะครับ
ไม่ละครับแบบดูดี ไม่ข้าวยาวอ่อนเกมพี่
นะครับก็ขอ จากลาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ
โอ
คำคมความรักสำหรับ
้
Free Fire ครับ ความรักนะครับ
รับไม่ได้
ความรัก
รับไม่ได้
ความรักก็เหมือน Free Fire นะครับ ทำไมครับคุณบอม
เกมกาก เกมกากเลยค่ะหยอกเยอะ
<laughs> โอ้ ความรักก็เหมือนคาตานะนะครับ ทำไมครับพี่
บอกเจ๊
หมูหัวยาวมั่ง นะครับผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับไปแล้วครับผมทุกคนครับบ๊ายบาย